ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ ทำการเกษตรและต้องการขายออนไลน์นะคะ อย่างเช่นอิ๋วเนี่ย ปลูกมะนาวนะคะปลูกมะนาวแล้วถ้าทำทำการตอนกิ่งแล้วก็ลงเฟซขายนะคะแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆผู้สนใจอยากจะนำไปปลูกนะคะอิ๋วก็จะทำการแพ็คส่ง ให้กับลูกค้าเอาไปปลูกนะคะ วันนี้ ได้รับออเดอร์มานะคะสองออเดอร์ แพ็คไปแล้วหนึ่งนะคะเสร็จไปแล้วเรียบร้อยอันนี้ของอิ๋วนี่เลือก ลูกค้าคอมเมนต์มาขอเป็น ส่งไปรษณีย์นะคะอิ๋วทำให้มันเบาที่สุดเนาะเพราะว่าไปรษณีย์ลูกค้าต้องการ อี เอ็ม เอส ต้องใช้ต้องทำให้มีน้ำหนักเบานะคะ นี่ก็ประมาณไม่ไม่เกินหนึ่งกิโลนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเรทเรทที่สารคามนี้เท่าไหร่นะคะเดี๋ยว เดี๋ยวต้องทดสอบทดลองก่อนว่ามันเท่าไหร่แล้วก็ค่อยคิดตามกับลูกค้านะคะเพราะยูจะเป็นว่าคิดราคา กิ่งพันธุ์เราไปก่อนนะคะแล้วก็ไปส่งก่อนแล้ว ส่งจริงเท่าไหร่แล้วค่อยคิดบวกราคากับลูกค้าไปนะคะ ไม่ไม่ได้บวกเพิ่มเอาเหมือน ส่งพวกเอกชนอย่างแฟลตหรือเคอรี่อะไรพวกนี้ค่ะอันนั้นจะเหมาจ่ายไปทั้งหมดหกสิบบาทไม่ว่าจะมากหรือน้อยกว่านั้นก็จะราคาประมาณนั้นหกสิบบาทนะคะแต่นี้พอดีว่าลูกค้าเลือกขอเป็น อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยนะคะอยู่ยังไม่รู้เรทราคาก็เลยบอกว่า คิดเป็นราคา สินค้าไปก่อนแล้วก็ส่งให้ก่อนแล้วบิลค่าส่งออกมาเท่าไหร่แล้วอีค่อยคิดให้ลูกค้า นะคะเอาเอาอย่างนั้น ให้ลูกค้ารับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายในการส่งนะคะสำหรับกิ่ง เพื่อนๆที่ปลูกปลูกแล้วก็ มีกิ่งพันธุ์แล้วตอนตอนด้วยตัวเองแล้วนะคะนึกอยากจะขายออนไลน์นะคะกิ่งตัวนี้เนี่ยเราตอนจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะรากเขาถึงจะ แก่อย่างนี้นะคะแก่ดูจากที่ว่าเหลืองๆเนาะ รากเขาเหลืองๆพร้อม พร้อมที่จะเดินทางได้พร้อมที่จะไปต่อได้นะคะอีกก็จะตัดลงมาจากต้นนะคะแล้วเราก็จะส่งอย่างนี้เลยถ้าส่งทั้งอย่างนี้เนี่ยมันจะดีกับเราตรงที่ว่าน้ำหนักมันจะเบาแล้วเราก็จะแพ็คส่งไปได้ง่ายนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆจะชำก่อน แล้วก็ขายอีกราคาหนึ่ง อันนั้นก็จะเป็นน้ำหนักอีกแบบแล้วก็จะแพ็คอีกแบบนะคะซึ่งในวิดีโอถัดไปเนี่ยอิ๋ว อิ๋วก็จะจะนำเสนออีกทีหนึ่งว่าแพ็คแบบนั้นซึ่งมันจะแบบมีน้ำหนักเยอะแล้วก็ขนาดใหญ่กว่านี้จะทำยังไงนะคะแต่ส่วนมากแล้วการเกษตรพวกกิ่งพวกนี้เนี่ยกิ่งตอนพวกนี้เขาจะนิยมส่งแบบนี้ ราคามันจะถูกนะคะกิ่งใหญ่ๆอย่างนี้อยู่ส่งแค่ยี่สิบบาทนะคะยี่สิบบาท เหมาเลยค่าส่งหกสิบบาทพวกเคอรี่หรือแฟตอะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะสั่งเท่าไหร่ก็เหมาในราคา หกสิบ บาทค่ะ นี่ อันนี้ลูกค้าสั่งมา ห้า กิ่ง แถมให้เขาไปกิ่งหนึ่งนะคะ นี่รากเต็มๆอย่างนี้เลยตัดลงมาใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆเวลาเพื่อนๆตัดลงมาใหม่ๆเนี่ย กิ่งตุ้มตุ้มตอนเนี่ยค่ะ บางทีลงมาจากต้นเนี่ย ตุ้มเขาจะแห้ง เพื่อนๆเอาแช่น้ำก่อนนะคะ เอาแช่น้ำให้มะพร้าว เปลือกไอ้ขุยมะพร้าวข้างในเนี่ยเขาอมน้ำ เขาจะได้ไม่เหี่ยวนะ กว่าจะถึงมือลูกค้า แต่ของอิ๋วนี่ตัวนี้ส่งไปรษณีย์นี่ก็วันเดียวถึงก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อิ๋วก็เลย ชุบน้ำแป๊บนึง ไม่ต้องนั่นมาก กลัวจะเยิ้มนะคะ ทีนี้ พอเราได้มาแบบนี้แล้ว ที่จริงไม่ต้องยาวมากก็ได้ อันนี้พอดีว่าเป็นลูกค้ากันเองนะคะ อิ๋วก็เลยให้เขาไปยาวหน่อย ที่จริงถ้า ถ้าเกิดว่า ส่งแฟลช หรือว่าเอกชนเนี่ยเขาจะวัดความยาวนะคะเพื่อนๆ ราคาขนส่งมันจะ มันจะอยู่ที่ความยาวความสั้นอะไรของกล่องด้วยนะคะ นอกจากน้ำหนักแล้ว แต่ถ้าไปรษณีย์นี่ก็จะเอาน้ำหนักอย่างเดียวนะคะ ความยาวของอิ๋วก็จะเป็นประมาณกล่องนี้ จะใช้เป็นกล่อง กล่องเบียร์ กล่องน้ำปลาอะไรพวกนี้ค่ะ ความยาวมันก็จะประมาณ สองฟุตได้นะคะ นี่เอาให้ดูอย่างนี้นะคะ อันนี้กล่องหนึ่งใช้ส่งได้สองเจ้าเลย เนี่ยค่ะ เราตัด ตัดออกมาอย่างนี้ ความยาวหัวท้ายประมาณนี้นะคะ แล้วอิ๋วก็จะ เอาพันเข้าอย่างนี้เพื่อจะได้พันง่ายหน่อยนะคะ ทำให้เขานิ่มก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้คือการเตรียมกล่องนะคะ ตัดแบ่งครึ่ง ค่ะ และทีนี้ในส่วนของตุ้มตอนมันจะ มันจะเอ่อกลัวแบบว่า เผื่อมีน้ำไหลออกมาเดี๋ยวมันจะเปื้อนนะคะ ก็จะใช้ถุงสวมก่อนนะคะเพื่อนๆ ถุงสวมแล้วก็มัดให้แน่นก่อน นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย มะนาวเนี่ยเพื่อนๆจะรู้ว่ามันจะมีหนามนะคะ มันมีหนามจะลำบากหน่อยนึง การแพ็คมันก็จะทุลักทุเลนิดนึง เชือกสายมัดค่ะ แค่ไม่ไม่ให้น้ำมันไหลออกมาเลอะกล่องอะค่ะ เดี๋ยวกว่าจะถึงมือลูกค้ามันจะเปื้อน
ให้มวลน้ำเนี่ยก็ยังคงมี การสะสมอยู่
นี่ เสร็จแล้วอิ๋วจะเอา ผ้าป่านผ้ากระสอบ ห่ออีกทีหนึ่งนะคะ ห่อตรงส่วนของใบอะค่ะ เผื่อเขาไปไกลแล้วเดี๋ยวเขาจะได้ กิ่งเขาจะได้ สวยงามใบเขาจะได้ถึงลูกค้าแบบสวยๆเหมือนอยู่กับเราอะค่ะ ถ้ามีกระสอบก็ใช้กระสอบนะคะรวบกล่อง แบบนี้เราจะห่อง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องไอ้ หนาม มัดให้เข้าตรงๆก่อนกิ่งที่เก้งก้างพวกนี้เราจะเนียนมันจะมีผ้าป่านผ้ากระสอบเนี่ยล็อกไว้นะคะ เวลาเราห่อมันก็จะง่ายขึ้น อ่าพอได้อย่างนี้แล้ว นี่อันนี้ห่อด้วยพลาสติกนะคะแล้วก็ ใบห่อด้วยผ้าป่านแล้วก็ พันด้วย กระดาษลังที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ พันเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าส่งกิ่งตอนประเภทที่ไม่มีหนามมันก็จะแพ็คง่ายกว่านี้สักหน่อยดู อันนี้มันมีหนามไม่ต้องระวังนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ตำนี่ปวดเหมือนกันนะคะหนามมะนาวเนี่ย ก็เอาเทปรัดเลยค่ะ ในส่วนที่ยาว ยาวเกินออกไปก็ใช้กล่องต่อนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราไม่ต้องไปซื้อไอ้ กล่องที่เขาทำสำเร็จสำหรับส่งต้นไม้ นะคะ เราจะลดต้นทุนเนาะ ถ้าเราไปซื้อเนี่ยใบละหลายตังค์นะคะ เพื่อนๆส่วนมาก ส่วนมากแล้วแบบนี้อยู่ใช้เป็นกล่องเก่า ไปซื้อกล่องเหล้ากล่องเบียร์ค่ะ ของเก่าค่ะ เอามาแพ็ค มันต้นทุนมันจะไม่สูง ถ้าเราไปซื้อ ซื้อกล่องสำเร็จมันก็ต้นทุนสูงขึ้นกว่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวอิ๋วจะเอากล่องมาต่อในส่วนของปลายเขานะคะ การต่อในส่วนปลาย นะคะเราก็จะใช้อีกชิ้นหนึ่งมาทำในลักษณะเดียวกัน พัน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 ให้มัน จัดระเบียบได้ง่ายๆหน่อยนะคะ นี่ เอาส่วนนี้วางเลย ค่ะ นี่ วางนี้นะคะเพื่อนแล้วก็ห่อเข้าอย่างนี้เลยแล้วก็เราก็เอาใช้ เทปรัด เข้าไปนะคะเดี๋ยวทำให้ดู กล่องไซส์นี้สำหรับใส่ ต้นไม้เนี่ยไม่ไม่เคยไปถามนะคะเพราะว่าใช้ใช้แบบนี้ตลอด แต่คิดว่าน่าจะหลายตังค์อยู่ เรา เราซื้อกล่องเข้ามาใบละบาทสองบาท กล่องกล่องไอ้ กล่องน้ำปลากล่องเบียร์ค่ะ ที่ร้านขายของชำอะค่ะเพื่อนๆไปหาซื้อมาไว้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะค้าขายออนไลน์นะคะ เราสามารถเอามาประยุกต์ห่อได้ทั้งแบบสั้นแบบยาว เราออกแบบได้ขอให้แบบแพ็คให้เรียบร้อยค่ะเขา เราส่งได้หมด ค่ะ ทำให้แน่นหนาค่ะแล้วต้นไม้เราจะถึงมือผู้รับแบบปลอดภัยนะคะ อันนี้ลูกค้ารับไปแล้วลูกค้าก็จะเอาไปชำเพิ่มสักสักเดือนหนึ่งให้รากเขาเดินมากกว่านี้แล้ว แตกยอด อ่อนแล้วถึงจะเอาสามารถลงไปปลูก ปกติได้นะคะเพื่อนๆแต่ว่า เอ่อลูกค้าที่สั่งไปเขาก็จะได้เป็นแบบว่าลดต้นทุนไปด้วยเนาะถ้าสั่ง แบบกิ่งตอนตัดออกจาก ต้นแล้วก็ส่งเลยเนี่ยมันก็จะได้ราคาถูก คนซื้อก็ได้เซฟราคานะคะแทนที่จะไปซื้อที่ร้านขายต้นไม้ต้นละเจ็ดสิบแปดสิบหรือต้นร้อยกว่าบาท เขาซื้อกับเราเป็นกิ่งสดๆไปอย่างนี้ยี่สิบบาทแล้วก็ไปชำเสียเวลาไปเดือนนึงอะค่ะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ยาวกว่าตัวเก่า เนี่ยค่ะเป็นสองไซส์นี้นะคะแล้วเดี๋ยวอิ๋วก็จะปิดปิดหัวปิดท้ายด้วยนี่แบบลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วทีนี้เราก็ จ่าหน้าเอาใส่เขียน ชื่อที่อยู่ลูกค้า พร้อมเบอร์โทรทั้งของเขาของเราเอามาติดแปะไว้ที่นี้นะคะ แล้วก็ส่งได้เลย นี่ปะลักษณะนี้นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนก็สามารถเป็นแม่ค้าออนไลน์ได้เลย ค่ะ อย่าลืม ตัดตุ้มมาแล้วถ้ารู้สึกว่าแห้งเพื่อนๆต้องแช่น้ำก่อนนะคะ เพื่อว่า เขาจะได้มีอายุใบ ไม่เหลืองไม่โทรมก่อนถึงมือลูกค้านะคะ พอลูกเพื่อนๆไปส่งที่ไปรษณีย์หรือว่าที่ขนส่งเขาจะมีสลิปไอ การส่งมาค่ะ เพื่อนๆก็ถ่ายส่งให้ลูกค้าดูยืนยันว่าเราส่งให้เขาแล้วนะคะ อันนี้เป็นความรับผิดชอบของคนขายนะคะ ไม่ว่าเขาจะโอนเงินให้ก่อนหรือเก็บเงินปลายทางอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนๆส่ง ส่งเลขที่การส่งอะค่ะให้เขานะคะสำหรับมือใหม่เนาะ อันนี้บอกเผื่อสำหรับ คนที่ยังไม่เคยทำขายเลยนะคะ คนที่ยังไม่เคยส่งออนไลน์นะ นี่ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อย ส่วนในคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยอิ๋วจะ สอนเรื่องการที่ว่าถ้าลูกค้ารับของจากเราแล้วเปิดออกมาแล้ว ลูกค้าจะทำยังไงต่อนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ได้ส่งเพื่อนๆตัด เพื่อนๆตอนต้นไม้ด้วยตัวเองแล้วเวลา รากมันใช้ได้แล้วเพื่อนๆจะทำไงต่อค่ะ และจะปลูกยังไงวิธีปลูกยังไงทำยังไงชำยังไง หรือถ้าไม่ไปขายออนไลน์เอ่อทำใส่กระถางสวยๆแล้วไปวางขายที่ตลาดนัดตลาดสดอะไรประมาณนี้ หรือวางขายหน้าบ้าน เราจะมีเคล็ดลับยังไงทำยังไงให้มัน สวยงามลูกค้าเห็นลูกค้าอยากซื้อค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆปลูกนะคะ ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปนี้จะ แนะเคล็ดลับในการ ทำส่งสำหรับใครที่อยากขายออนไลน์ก่อนนะคะ ของอิ๋วนี่ขายทั้งออนไลน์ทั้ง ขายทั้งเป็นรูปแบบว่าเป็นต้นใส่กระถางแล้วก็ไปวางขายหน้าร้านขายริมถนนหรือตามตลาดนัดตลาดสดนะคะ มะนาวอย่างเดียวเลย เพราะว่าอยู่ในเมืองนะคะ ไม่มี พืชตัวอื่น อันนี้หารายได้จากมะนาวต้นเดียวนะคะ มะนาวต้นเดียวสร้างรายได้ให้เราได้ทั้งปีนะคะ เพื่อนๆสามารถ ทำตามได้ค่ะ ปลูกก็ใช้เวลาแค่แปดเดือน พอเขาแตกกิ่งก้านสาขาแล้วเพื่อนๆก็เริ่มตอนขายได้เลยนะคะ ทำให้สวยๆแล้วก็ถ่ายลงเฟซลงไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว ถ้าลูกดกๆทำได้สวยๆเดี๋ยวคนก็อยากปลูกอยากนั่นแล้วก็เขาก็จะสั่งเราเองนะคะ อันนี้เป็นช่องทางการหารายได้อีกช่องทางหนึ่งที่อิ๋วทำทำมาแล้วหลายปีแล้วด้วยนะคะ ในกับมะนาวต้นนี้ลงทุนซื้อมาต้นเจ็ดสิบบาทนะคะ แต่ว่าหารายได้จากเขาแบบ มาหลายปีดีดักแล้ว <laughs> ส่วนมากจะเป็นการตอนนี่แหละค่ะ ตอนกิ่งขายปีละ เป็นร้อยสองร้อยกิ่งนะคะ มะนาวต้นเดียว เพราะว่าดูแลบำรุงเขาตลอดนะคะ ขอให้ปลูกให้งามให้ลูกดกๆ เดี๋ยวลูกค้าก็อยากจะซื้อกับเรานะคะ อันนี้เป็นเทคนิควิธี เล็กๆน้อยๆที่แบบทำไงเราจะจูงใจให้คนสั่งซื้อสินค้าเรานะคะ แล้วก็บริการดีๆ พูดคุยดีๆ แนะนำวิธีการ ปลูกการดูแลดีๆนะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถ เอ่ออยู่ในเส้นทางการขายต้นไม้ออนไลน์ได้นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอีกก็จะไปทำ เอ่อใบปะหน้าที่อยู่ลูกค้าแปะเข้าไป แล้วอีกก็จะไปที่ไปรษณีย์ไปส่งให้ลูกค้านะคะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอหน้าอิ๋วจะมีเรื่องอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ